ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งนั้น ย่อมต้องมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่เข้มแข็งอยู่บ้าง และในช่วงเวลาเหล่านั้นเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้พลังความเข้มแข็งที่มีอยู่ภายในจิตใจของตัวเราเองค่ะ เวลาที่เรารู้สึกไม่เข้มแข็งนั้น เรามักจะกล่าวโทษตัวเองว่าให้ตัวเองหรือตัดสินตัวเองต่างๆนานา ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าเราทุกๆคนมีพลังความเข้มแข็งอยู่ภายในตัวของเราเองทุกๆคน และเราทุกๆคนต่างก็มีเวลาสำหรับตัวเองซึ่งก็ไม่เหมือนกัน เราจะมีเวลาเรียนรู้พลังความเข้มแข็งของตัวเอง เมื่อถึงเวลาของเราเราจะเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ในช่วงเวลาที่รู้สึกไม่ดีรู้สึกย่ำแย่สุดๆนั้น ฉันเองก็เป็นเช่นเดียวกัน เหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นก็คือ กล่าวโทษตัวเองว่าให้ตัวเองซึ่งเป็นการบั่นทอนกำลังหรือพลังภายในของตัวเราเองเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันกลับเรียนรู้ที่จะค้นพบพลังภายในตัวเองนั่นก็คือพลังความเข้มแข็ง และเชื่อว่าเราทุกๆคนจะค้นพบพลังความเข้มแข็งได้หลังจากที่เราทุกๆคนผ่านพ้นช่วงเวลาที่รู้สึกอ่อนแอย่ำแย่ต่างๆนั้นมาจนได้ค่ะ